สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสายๆ พี่น้อง ตอนนี้ 9 โมงปลายแล้วพี่น้อง มาแต่ยุ่งกับเป็ดกับไก่นู่นนี่นั่นเนาะพี่น้อง ไก่น้อยบ่าวน้ำมันเหงา อีกอย่างเจ้าของก็ตื่นสวยแน่พี่น้อง มื้อคืนนี้ไปงานวันเกิดเจ๊อำมาลาเพิ่นพี่น้อง ก็เลยนอนค่อนข้างดึกนิดนึงเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตเฮือนของบ่าวเอื้อเองเนาะพี่น้อง ว่าตอนนี้ไปฮอดไส FC หลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะว่ามื้อวานนี้บ่าวเอื้อไปไสจึงบ่ได้ลงคลิป คือซอยอ้ายเพิ่นยื่นเหล็กนู่นนี่นั่นอยู่ในอันเฮือนเลยแหละพี่น้อง แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิถ่ายให้เบิ่ง นี่เบิดสู่ผู้สู่คน บ่าวน้ำไม่อยู่ ลักแอบทำบ้านแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เหล็กก็บ่พอพี่น้อง เขาเจ้ายังบ่ได้มาส่งอยู่ จะแม่นยาก จะแม่นสอ โอ้ย เหล็กก็ได้ สั่งแล้วก็บ่มาส่งให้จักเทื่อ ก็เลยบอกว่า คันบ่มาส่งมื้ออื่นแม่นสิยกเลิก สิไปสั่งเจ้าใหม่ว่าซั่น ยังเหล็กขาวที่ยังบ่ทันได้มาเนาะ แต่ว่าเหล็กตัวนี้เนี่ย น่าจะเกือบพอแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามูลค่าที่สั่งไปนี่ก็ตกประมาณ 27,000 แล้วพี่น้อง ป๊าดโธ่ ถือว่าเหล็กแพงแฮงพี่น้อง โตหนึ่ง 530 บาท สุดยอดเลย หลายคนก็สิว่า มันเป็นทรงไหน เดี๋ยวจั่งสิให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นจั่งซี้พี่น้องเนาะ คือตัวนั้นจะเป็นอีกหลังใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกกระเถิบมาหน้า เป็นซอกทางหน้าเนาะพี่น้อง เป็นจุด ไปก่อน เป็นซอกทางหน้า เป็นอันซอกเป็นแซกจักหน่อยพี่น้อง พอได้แบบ บ่ได้ให้มันเรียบเลยนะทุกคน เด้ มันจะเป็นซอกจั่งซี้เนาะ เนี่ย คือตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยม พี่น้องสังเกตว่ามันจะเป็นเหลี่ยมเนาะ ตัวนี้ก็คือจะแอ้มขึ้นจั่งซี้เลย แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าระเบียงทางหน้าบ้านเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้น ขึ้นมานี่ก็จะเป็นประตูเข้า ก็เป็นห้องรับแขก ทางในตอนนั้นก็จะเป็นสองห้องนอนเนาะพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะทุกคน เพิ่นก็สิบ่ค่อยทักอันกลับไปกลับมาปานใดพี่น้อง เพราะว่าเหล็กบ่าวเอื้อมันค่อนข้างหนา หนาแฮงเพิ่นว่า เพราะว่าบ่าวเอื้อสั่งรุ่นที่หนาสุดเนาะพี่น้อง 1.8 1.8 มาใส่ <coughs> เสาดังนี่ยกขึ้นเมตร 50 พี่น้อง แต่ตัวนี้ขึ้นไปนี่เมตร 50 ตัวนี้ 50 ຊ່າງກໍບໍ່ໄດ້ຊ່າງໃສດອກພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ອ້າຍມາເຮັດ ໃຫ້ອ້າຍມາເຮັດໃຫ້ກັບອາເຕ້ຍສອງຄົນ. ແລະທີນີ້ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ລູກນ້ອງເນາະ ບ່າວເອື້ອກໍເລີຍຊ່ອຍນັ້ນແຫຼະ ຊ່ອຍເພິ່ນຈັບນູ້ນນີ້ນັ້ນ. ມື້ວານນີ້ເອົາເຫຼັກໂຕນີ້ຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ ເຫຼັກພວກນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ໂຕນີ້ຂຶ້ນ ຄ່ອນຂ້າງໜັກເລີຍແຫຼະ. ງົວກໍພໍງົວ ມັນຂ້ອຍໃນນີ້ນະເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເຫຼືອແຕ່ຕໍ ໂພດໂພ ມັນເດ້ ມັນກໍງາມ ແຕ່ວ່າເຫຼືອແຕ່ຕໍ ຂະຫຼໍແຄແຫຼ ເພາະງົວມັນແອບເຂົ້າມາ ແອບມາກິນ. ມາເບິ່ງດ້ານຫຼັງນີ້ແຮ່ງກະສູງພີ່ນ້ອງ. ແຮ່ງກະສູງທາງນີ້ ເພາະວ່າມັນແບບ ມັນເປັນມຸມເສີຍຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງກະມຸມທາງນີ້ມັນກະຕ່ຳກວ່າ ກໍເລີຍເປັນສູງສະຫຼູດຂຶ້ນເນາະ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຊິແຕກຕ່າງນະ. ອັນນີ້ຫ້ອງໜຶ່ງ 4 ແມັດ ອັນນີ້ຫ້ອງໜຶ່ງ 3 ແມັດ 50 ອັນນີ້ຈະເປັນຫ້ອງນອນ ນີ້ເປັນຫ້ອງຮັບແຂກ ແລ້ວທາງຫຼັງກໍຈະເປັນຫ້ອງນ້ຳ ແລ້ວກໍຈະເປັນຄົວອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເທື່ອດອກ. ເຮີ້ຍ ກວ່າຊິແລ້ວ ເຮືອນຊານກໍໄດ້ ໄມ່ທຳມະດາ. ເປີດເລນວາຍຄືມືດແທ້. ເຊື່ອມເຫຼັກສາກບໍ່ບັດນີ້ນະ? ເອີ ເປີດເລນວາຍພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີຍຄືກວ້າງແດ່ເດີ ເດ້ນຳມາແຫຼະ ວ່າລະຂາດຄຳ. ບໍ່ໄດ້ຈັກໄລ່. ກິນອັນອື່ນບໍ່ວ່າດອກພີ່ນ້ອງ ກັດຕົ້ນໝາກມ່ວງຂ້ອຍນະຕິ. ເຮີ້ຍ ໄລ່ງົວແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ ແດດແຮງ ແດດແທ້ແດດວ່າ. ເອັຟຊີຫຼາຍຄົນກໍວ່າໃຫ້ຊື້ຕົ້ນໄມ້ມາລົງພີ່ນ້ອງ ຢາກຊື້ຢູ່ ເງິນບໍ່ຫຼາຍ. ມັນກໍໄດ້ຕົ້ນໝາກມ່ວງສອງຕົ້ນ ກັບຕົ້ນໝາກມີ້ ຫຼືວ່າຕົ້ນຂະໜູນນັ້ນເອງ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ມາຫົດນ້ຳຊ່ວງນະ ຕາຍໄປຍອດໜຶ່ງ ຍອດນີ້ຍັງ ຕົວນັ້ນກໍຍັງ.
หลังใหญ่พี่น้องเอ้ย ว่าเฮ็ดหลังน้อย มันก็บ่น้อยเด้ โอ้ ใหญ่เติบเลยแหละ คือของเขาเจ้านะ เขาเจ้าแล้วแล้ว เขาเจ้าเงินหลาย ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อกะได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินมาเฮ็ดหลังคานี่ก็บ่แม่นของง่าย ขายผักขายหญ้า ขายของหวาน ขายเป็ดขายไก่ นู่นนี่นั่น สะสมเอาแน่เนาะ แล้วก็เงินเดือนยูทูบก็พอได้ที่ถูที่ไถอยู่พี่น้อง พอได้เก็บนะ แบบ สิว่าแนวใดล่ะ เฮาขายผักกะ ถามว่าก็พอกุ้มในครอบครัวน่ะนะพี่น้อง ส่วนเงินเดือนก็พอได้เก็บ 5 เก็บ 10 ตื่มใส่ แล้วก็บ่ได้พอเด้พี่น้อง บ่ได้พอ ย้อนว่าหลังคานี่ราคาสูงแฮงพี่น้อง เฉพาะเหล็กนี่ก็สิปาเข้าไป 30,000 แล้ว ผ่อนพี่น้อง บ่าวเอื้อผ่อน ยืมเขาเจ้าใส่ ยืมก็บ่ได้ยืมไผดอกพี่น้อง ยืมเจ๊นาว เจ๊นาวบอกว่าเดี๋ยวสิให้ยืม คันสิเฮ็ดก็ได้ เพราะว่าคันเก็บเงินไว้มันก็ เขาเรียกว่าจั่งใด มันบ่ได้จักเทื่อนะพี่น้อง กว่าสิได้เงินมาเฮ็ดทีเดียวนะ มันค่อนข้างยาก คันบ่เป็นหนี้แล้วบ่แล้วดอกพี่น้อง ต้องเป็นหนี้ เอื้อยก็ว่าเป็นหนี้เอานั่นแล้วว่าซั่น ผ่อนนำเอื้อย บ่ได้ให้ดอกให้หยังดอกเพิ่นว่า มีแต่เฮาหาได้แล้วก็จั่งไปให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ผ่อนนำเอื้อยหลังคาตัวนี้ก็ได้ พอดีบ่พี่น้อง บ่สูงจนเกินไปบ่ คอนมันยังสิออกมาอยู่เด้ทางนี้ ยังสิต่อเหล็กออกมาทางนี้อยู่ แล้วก็ทางหน้ากระเถิบออกมา เฮือนบ่าวเอื้อค่อนข้างระเบียงหลายพี่น้อง คือระเบียงทางหน้านี่สองห้องเลย เป็น นี่คือระเบียง แล้วก็ตรงนั้นก็ระเบียง ระเบียงทั้งเบิดเลย ทั้งต่อหน้า หลายคนก็สิคิดว่าสามห้องนอน บ่แม่นเด้อทุกคน มีแต่สองห้องนอน แต่ว่าระเบียงทางหน้าบ้านจะหลายแน่ ที่เป็นเสาคู่นี่ก็จะเป็นเสาโซ่เนาะพี่น้อง คือแบบ คือเสาโชว์คือความหมายก็คือแบบเสาเอาไว้เอ ประมาณนี้ หลายคนก็สิบ่เข้าใจคำว่าเสาโชว์เนาะ ทางลาวเพิ่นจะ คนส่วนมากก็จะเรียกกันแบบนั้น แบบเฮ็ดให้มันสวยมันงามนั่นนะทุกคน ส่วนแอวนี่เมตร 4 เมตร 5 พี่น้อง เพียงเอิกเพียงคอบ่าวเอื้อว่าซั่น ทีแรกก็บ่ได้ว่าอยากได้สูงปานนี้ดอกพี่น้อง มันก่นลงลึกบ่ได้ เพราะว่าบ่าวเอื้ออยากฝังลงลึกๆนะ สุดท้ายก่นลงลึกบ่ได้ก็ต้องเอาตามมีตามเกิด ก็เลยขึ้นมาอีก 20 เซน มันก็เลยสูงตามสูงไปเลย แบบสูงไปทุกอย่างเลยพี่น้อง ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งลึก หลายคนเพิ่นก็กายมา เพิ่นสิว่าเป็นเฮือนโมด เฮือนทรงแบบ ทรงกุ๊บ ทรงอีหยังหั้นนะพี่น้อง แบบ เพราะว่ามันมีเสาทางหน้าแน่ แล้วก็มันจะมีเสาตัวนี้ได้คู่กัน แล้วมันใหญ่ มันฮึกนะ คิดว่าเป็นทรงแบบ อิหยังเขาเอิ้นอิหยังดอก เยอรมันอิหยังประมาณนั้นแบบ แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้อง ก็เป็นโมเดิร์น เฮาเฮ็ดเป็นโมเดิร์น แต่ว่าเฮาอยากได้เสาใหญ่ เฮาอยากได้กว้าง ตามที่เฮาอยากได้ห้องเฮากว้างๆจั่งซี้นะ เฮาก็เลยขยายออกมาให้มันกว้างๆ แดดพี่น้องเอ้ย ก็สิย่างเลาะให้เบิ่งอีกก็ได้ สิปลูกอยู่เด้อพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้ายังบ่ทันได้ปลูกเทื่อ เพราะว่าถ้าให้ฝนมันลงมากกว่านี้ก่อน ตอนนี้ดินมันยังแห้งอยู่ คิดเบิ่งหมากม่วงข้อยนี่ เกือบตาย ดินข้อยมันสูงพี่น้อง คือถมสูงจากถนน โอ้ สูงจากถนนหลายเติบอยู่ <coughs> ถือว่าถ้าลงบ้านสองหลังก็ได้เนาะพี่น้อง สบาย แต่ว่าเฮาลงหลังเดียว เพราะว่าเฮาอยากจะมีเดิ่นกว้างๆ นู่นนี่นั่น แบบเพื่อนฝูงมาบ่ ต้อนรับแขกบ่ หรือแนวใดเนาะ ทางพุ้นก็เป็นบ่อนปลูกผัก ข้างเฮือนตัวพุ้น สิเป็นบ่อนปลูกผักทั้งหมดเลยพี่น้อง แคบตัวนั้น บริเวณตัวนี้ก็จะมีแต่แบบ เอาไว้จอดรถจอดหยัง เวลาแขกไปไทมาเนาะ เป็นเวียกเป็นงาน บ่แน่เนาะพี่น้อง อนาคตเทื่อมีเงินมีคำซื้อเฮือนน้อยมาตั้งไว้ คือสิดี <coughs> เอาอันอีหยังเกาะ บ้านอีหยัง บ้านน็อกดาวน์เพิ่นที่แบบ เอ้ย ไอ้ทรงไทยน้อยๆนะพี่น้อง แบบบ่าวเอื้อมักอยู่เด้ เป็นทรงไทยน้อยๆนะ เอามาตั้งไว้ซี้ คันตั้งไว้อยู่นาก็ดีเนาะพี่น้อง บ่าวเอื้ออยากได้อยู่ในนาในหั้นนะ เขาเจ้ายังบ่ขาย ถ้าแม่นขายก็คือสิเป็น น่าจะเป็นบ้านสวน อันนี้คือเป็นบ้าน อันนี้เป็นบ้านอยู่ธรรมดา ทางนั้นก็สิปลูกตูบน้อยๆ ปลูกผัก ปลูกนู่นนี่นั่นไป อันนี้มันปลูกบ่ได้พี่น้อง มันบ่มีหนอง ถามว่าพื้นที่ได้บ่ ได้ แต่ว่ามันบ่มีสระ ถ้ามีสระน้ำนะโอเค มันสิปลูกได้เนาะทุกคน นอกจากว่าเฮาสิขอซื้อดินนำเขาเจ้าออกไปอีก ถ้าเขาเจ้าขายนะ แต่ว่าทรงสิบ่ขายดอก ผู้เขาเจ้าก็มีเงินกะด้อ เฮ็ดเฮือนขึ้นเพือบๆ ทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนว ส่วนบ่าวน้ำก็เอาปลาข่อนอยู่นาพุ้นแหล้วมื้อนี้ เอื้อก็มาถ่ายอัปเดตเฮือนหรือว่าเรือนหอบ่าวน้ำบ่าวเอื้อนั่นเองพี่น้อง <laughs> ถามว่าภูมิใจบ่พี่น้อง ก็ภูมิใจเนาะ ที่เฮาสองคนอันได้ขนาดนี้ ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อ ที่คอยสนับสนุน คอยช่วยเหลือนู่นนี่ บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเนาะพี่น้อง หรือว่าจะเป็นการซื้อหวานบ่ ซื้อผักบ่ ซื้อเป็ดบ่เนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณอ้ายเอื้อยทั้งหลายเด้อ ที่ซอยเบิ่งบ่าวเอื้อ แล้วก็ซอยซื้อของเนาะ ผลงานที่เฮาได้ก็คือน้ำพักน้ำแฮงจากเอื้อยอ้ายทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวเอื้อเนาะ แล้วก็ซื้อผักซื้อทุกอย่างที่บ่าวเอื้อขาย ทุกอย่างที่บ่าวเอื้อเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเนาะ แล้วก็เบิ่งอย่าข้ามโฆษณาบ่าวเอื้อเด้อทุกคน เพื่อว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเนาะ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิป จะได้มีกำลังใจเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อก็อยากให้มันเสร็จไวๆ อยากเห็นผลสำเร็จของสองคนเฮาเนาะพี่น้อง เพราะว่าในบ้านนี่ก็หลายคนก็อยากเห็นเนาะ <coughs> มันก็บ่ค่อยมีเด้พี่น้องในหมู่บ้าน หรือว่าหลายๆที่ที่เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนอยู่นำกัน คือบ่าวเอื้อบ่าวน้ำนี่คือแบบบ่มีแบบนี้หั้นนะทุกคน เอาแย้ แย้ แย้ พี่น้อง แย้ เห็นบ่ ใช่เลย นั่นๆ เห็นบ่แย้นะพี่น้อง ไปทางใดล่ะ โอ้ย จะแม่นว่าเข้ากันกับอันนี้เนาะ แย่ๆๆๆ ไปแล้ว รีบๆ ไปแล้วพุ้น อาเตี้ย วันนี้ตอดหัวงอกๆ อยู่นะ แย่ จักแล้วเหอะ <coughs> นี่แหละนะพี่น้อง บ่าวเอื้อก็ยังเว้าบ่จบเทื่อ ในบ้านนี่บ่ค่อยมีผู้คนที่แบบ เว้าง่ายๆ คือเกย์นั่นแหละเนาะพี่น้อง เว้าง่ายๆ ก็คือเกย์ บ่ค่อยมีผู้ใดที่แบบมาสร้างบ้าน สร้างเฮือนอยู่นำกันแบบนี้เนาะ ในหมู่บ้านของบ่าวเอื้อเองเนาะ นี่ก็มีอยู่หลังหนึ่งที่บ้านเจ๊เจี๊ยบนะ เขาเจ้าสร้างบ้านอยู่นำกัน อันนั้นก็มีอยู่คู่หนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าคู่ที่สองก็คือ <laughs> น่าจะแม่นบ่าวเอื้อนี่แหละพี่น้อง ไปแล้ว ลงฮูแล้วพุ้น ขึ้นไล่แย่ ลงฮูแล้วอาเตี้ย แย่หลายพี่น้อง เพราะว่ามันโนนเด้ เมื่อวานนี่บ่าวจิ๋วก้นเอาได้คู่หนึ่ง สองผัวเมีย เอ้า เห็นบ่ล่ะ อีหยัง บ่ได้ดอก เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อก็สิได้ออกไปไถนาซอยอ้ายซอยเอื้อยที่เพิ่นอยู่นาดู่พุ้นแหละพี่น้อง สิออกไปจอบเบิ่งนาเนาะทุกคน เดี๋ยวจั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเอื้อบ่าวน้ำเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนด้วยพี่น้อง ให้ทำบ้านเสร็จเร็วๆ อยากขึ้นอยู่แล้ว อยากให้ FC ได้เห็นเนาะ อยากให้ FC ว่า ในที่สุดบ้านบ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็เสร็จอะไรอย่างนี้ ก็อยากมีโมเมนต์นั้นเนาะพี่น้อง ไปแล้วทุกคน ต้นคูนหน้าบ้าน